วิธีรับมือกับความผิดพลาดในการทำงานที่ทุกๆคนนั้นสามารถทำได้ เราเข้าใจดีว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะทำทุกอย่างให้ได้ตามที่ตัวเองต้องการได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาระหน้าที่บางอย่างที่บางครั้งก็ไม่ใช่ความถนัดส่วนตัว ก็อาจจะส่งผลให้การทำงานเป็นไปอย่างยากลำบาก หรือไม่ประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่นั้นๆ แต่อย่าเพิ่งกังวลใจไป เพราะวันนี้เราจะมีวิธีดีๆ ที่ช่วยให้คุณรับมือกับความผิดพลาดในวันทำงาน มาฝากกัน อย่างที่แรก อย่างที่หนึ่งก็คือยอมรับว่าคนเรานั้นพลาดกันได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายตามของคำสั่งได้ คุณต้องยอมรับกับตัวเองให้ได้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ทุกอย่าง แต่นั่นหมายความว่าคุณต้องผ่านการพยายามที่จะทำมันให้สำเร็จมาแล้ว ซึ่งเมื่อคุณยอมรับตรงนี้ได้ ก็อย่าลืมหาเหตุผลที่ดีและมีน้ำหนักมากพอ ค่อยๆอธิบายให้นายจ้างหรือเจ้านายเข้าใจว่าเพราะอะไรคุณถึงทำงานตรงนี้พลาด ไม่โยนความผิดให้ใคร นี่ก็เป็นอีกข้อที่สำคัญนะ ในโลกนี้ไม่มีไม่จำเป็นต้องหาคนผิดให้กับทุกเรื่อง ดังนั้นคุณไม่ควรที่จะกลัวการเผชิญปัญหาจนโยนความผิดพลาดให้คนอื่นต้องรับหน้าแทน ในเมื่อคุณยอมรับกับตัวเองได้แล้ว ก็ต้องให้ทุกอย่างจบที่คุณ และนี่คือคุณสมบัติที่ดีที่คนอยากเป็นผู้นำควรจะมีติดตัวเอาไว้เสมอ ข้อต่อไปก็คือให้ปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ไม่บ่อยนักที่จะมีสถานการณ์ต่างๆมาให้คุณเรียนรู้การแก้ปัญหา ดังนั้นอย่าลืมฉวยโอกาสนี้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบไหนควรจะรับมือแบบใด นี่แหละที่บอกว่าผิดเป็นครู ขอให้ท่องเอาไว้เลยนะ พระประโยคนี้สามารถนำมาใช้กับชีวิตได้อยู่เสมอจริงๆ และข้อสุดท้ายก็คือยอมรับและปรับปรุง ในเมื่อคุณยอมรับในก้าวที่คุณในก้าวที่พลาดของคุณได้แล้ว จุดต่อไปที่จะทำให้คุณเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพก็คือ การนำเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาทักษะตัวเองให้ดีกว่าเดิม ไม่รู้เรื่องไหนก็ให้รีบศึกษาเพิ่ม แล้วเรารับรองเลยว่าไม่นานคุณจะต้องเป็นคุณคนใหม่ในเวอร์ชันที่เจ๋งกว่าเดิมอย่างแน่นอน ขอบคุณที่มาจาก ไดชานแม็ก ดอท คอม